การวันนี้เป็นไง
ครับ
ได้ไหม
บ้างเปิดตัวอัลบั้ม
ครับผมวันนี้ก็มา presale ครับ presale บัตรคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่สองของชีวิตครับผมกับคอนเสิร์ตกันแมนโชว์คอนเสิร์ตก็จะบอกว่าวันนี้ดีใจมากที่แฟนเนี่ยให้การตอบรับคอนเสิร์ตดีมากคือมีคนมารอตั้งแต่เที่ยงคืนของเมื่อคืนแล้วด้วย
อ๋อ
ก็จะบอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจที่แบบวันนี้แฟนมามาให้การตอบรับกับกับคอนเสิร์ตในในวัน presale บัตรวันแรกเยอะมากๆเลยครับ
เออ
มันจะแตกต่างอะไรจากปีเอ้ยจากครั้งแรกไหมเอ่ย
แตกต่างแน่นอนครับเพราะว่าความพิเศษจากคอนเสิร์ตเมื่อสองปีที่ผ่านมากับถึงไหนถึงกันเนี่ยก็คือจะมีความพิเศษที่บอกว่าคือหลายๆคนที่ดูคอนเสิร์ตครั้งแรกจะบอกว่าเฮ้ยอยากดูคอนเสิร์ตพี่กันอีกก็มีมีการเรียกร้องมาต่างๆนานาประมาณสองปีที่ผ่านมาแล้วก็พอวันนี้ครับได้มีโอกาสมาทำคอนเสิร์ตครั้งที่สองของชีวิตก็รู้สึกรู้สึกว่ามันต้องมีความพิเศษมากขึ้นในเรื่องของโชว์ต่างๆที่เราได้มีโอกาสคิดเองด้วยแล้วก็มีการเข้าประชุมต่างๆกับเพลงต่างๆที่เราจะเลือกในการในการโชว์ด้วยนะครับ
อย่างชื่อคอนเสิร์ตกันแมนโชว์นี่มันโชว์อะไรความเป็นตัวกันออกมาบ้าง
ก็โชว์ทุกด้านเลยก็ว่าได้ครับที่กันที่กันมีความสามารถแล้วก็แล้วก็มีความที่กันรู้สึกว่าอยากจะ present ออกไปให้แฟนๆได้ดูกัน
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเต้นต่างๆหรือว่าหรือว่าเพลงต่างๆที่กันไม่เคยร้องมาก่อนได้ฟังแน่นอนในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ค่ะมุกตลกอะไรนี่มาหมด
แน่นอนครับหลังจากที่สี่โพธิ์ดำเนี่ยผ่านไปแล้วก็แบบว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่กันเล่นตลกได้ด้วยเหรอก็แบบว่าแน่นอนครับคือเป็นคนที่ตลกหน้าตายอยู่แล้ว
เออ
นะครับ
ค่ะอ่ะเกสแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญเนี่ยอันนี้เนี่ยบอกไม่ได้จริงๆครับต้องขออุดไว้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าเป็นเป็นแขกรับเชิญที่บอกว่า เด็ดจริงๆเด็ดจริงๆ
หลายคนไหมคะหลายคนไหม
ครับ คือผมว่าใครที่เห็นแขกรับเชิญเนี่ยผมว่ากรี๊ดแน่นอน
อ่
เออ
แน่นอนแน่นอน
าเดาได้ไหมคะว่าเป็นใครที่เขาเดาๆกัน
เดาได้ไหมครับผมว่า เอ่ออยากให้ทุกคนได้อดใจรอดีกว่าอดใจรอดีกว่ารับรองว่าพิเศษแน่นอน
กวนกวนที่เป็นซีของพี่โตโน่เลย
เอ่อ
มาไหม
อสรพิษเนี่ยผมว่า เอ่อ พักก่อนดีกว่าอสรพิษพักก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมีมีคอนเสิร์ตอีกคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับผมก็คือก็คือ The Star ปะทะ ดี เจ on Stage นั่นก็จะมีมีอสรพิษอยู่แล้วด้วยนะครับ
ได้เริ่มซ้อมไปหรือยัง
ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วครับก็เริ่มมีการแบบว่าเตรียมคิวเพลงต่างๆที่เราจะจะมีในคอนเสิร์ตแล้วก็มีการคิดเพลงว่าเราอยากได้เพลงประมาณไหนได้โชว์ประมาณไหนที่อยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ
อืมอะไรที่ไม่เคยได้ทำคือมาทำในคอนเสิร์ตครั้งนี้เลย
แน่นอนครับก็เพลงที่ไม่เคยได้ร้องหรือว่าสไตล์ที่เราที่เราอยากจะทำหรือว่าบางทีไม่เคยได้ทำเนี่ยก็จะได้เห็นในคอนเสิร์ตครั้งนี้แน่นอน
แฟนคลับอยากดูอยากดูอะไรเป็นพิเศษไหมเขามาบอก
ผมว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะอยากจะเห็นกันเต้นนะเพราะว่าเพราะว่าหลังจากที่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งที่แล้วผ่านไปเนี่ยแล้วก็มีละครเวทีสี่แผ่นดินมาเนี่ยในสี่แผ่นดินก็ได้มีโอกาสเต้นแบบเล็กน้อยๆนะครับผมก็มีหลายๆคนเรียกร้องว่าเฮ้ยพี่กันเต้นแบบว่าเต้นสวยจังเลยเต้นลายลายสวยจังเลยก็แบบมีหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงเร็วบ้างแต่ว่าคอนเสิร์ตนี้จะได้เห็นเพลงเต้นแน่นอนเพลงแดนซ์แน่นอนครับ
อืม
ยอดขายเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ถล่มทลายไหมวันนี้
เออวันนี้
โอ้โหเขาบอกว่า presale เนี่ยจะหมดแล้วใกล้หมดแล้วด้วยแล้วก็ดีใจที่แบบเออคือบัตรเพิ่งขายตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วก็แบบตอนนี้คือประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงก็บัตรเริ่มเริ่มใกล้หมดแล้วด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
อ๋อ แฟนๆเขาว่าไงบ้างพอรู้ว่ามีคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเรา
แฟนๆดีใจครับแล้วก็ภูมิใจแทนเราหลายๆคนบอกว่าเออมันเป็นความภูมิใจเหมือนกับเขาก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่แบบภูมิใจไปด้วยที่เรามีคอนเสิร์ตครั้งที่สองของชีวิตนะครับเพราะว่าเพราะว่าการที่จะมีคอนเสิร์ตได้แต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะต้องมีมีกระแสตอบรับจากเพลงต่างๆซิงเกิลต่างๆมาเรื่อยๆแล้วก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนเนี่ยให้การตอบรับดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเพลงต่างๆผลงานต่างๆทั้งละครละครเวทีแล้วก็ซิงเกิลต่างๆที่ปล่อยไปครับผม
จะมีเพิ่มรอบหรือว่าจะเออ
จะเพิ่มรอบไหมเหรอครับผมต้องขอพิจารณาดูก่อนครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงมากนะเพราะว่าบัตรขายหมดเร็วมากๆเลยครับ
เบื้องต้นนี่กี่รอบยังไงนะ
เบื้องต้นสองรอบครับคือวันที่ สิบสี่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับที่ Central World Live Arena ชั้นแปดครับ
อืมถ้าไม่พอทนเสียงเรียกร้องไม่ไหวต้อง
มีแน่นอน
ก็ต้องลองปรึกษาทางผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งครับผมใช่ครับ
แต่ตัวเราเองไหวไหม
สบายอยู่แล้วครับเต็มที่แน่นอนครับ
ค่ะแล้วนี้รอบ presale ไปแล้วรอบจริงค่ะที่จะเปิดขายวันไหนเอ่ย
ครับก็จะเปิดขายบัตรอย่างเป็นทางการครับวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก็สามารถจองกันได้เลยครับ
โอเคฝากแฟนๆแล้วกัน
ครับขอฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมกับคอนเสิร์ตเดี่ยวกันครับกับกันแมนโชว์คอนเสิร์ตครับซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับผมที่ Central World Live Arena ชั้นแปดนะครับอยากให้ทุกคนให้มาดูกันเยอะนะครับ
อ่าเรื่องอ่า
ถามถึงเรื่องของฉัตรนิดนึง
ถามข่าวนิดนึงนะคะ
ครับ
รับปริญญาที่ผ่านมาน้องฉัตรบอกให้มาถามกันเองว่าให้อะไร
อ่ารับปริญญาที่ผ่านมา
เออ
อ้าวให้ผมถามผมเหรอ ก็ผมก็ถามว่าเขาอยากได้อะไรเขาบอกว่าแบบเออเขาเป็นคนชอบกระเป๋าอะไรเงี้ยฮะก็เลยก็เลยซื้อกระเป๋าแบบกระเป๋าเอ่อที่ที่เหมาะกับเขาไปให้อะไรเงี้ยฮะ
สนนราคาแพงแพงแรง
ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า
แบรนด์แรง
ไหมเอ่ย
ไม่แพงมากครับผมไม่แพงมากเท่าไหร่ครับ
เออเห็นว่าแอบแอบเหมือนแอบแอบแอบแฟนคลับไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างนี้
ไม่ได้แอบคือเรามีงานเช้าครับคือเรามีงานต้องต้องกลับไปแต่งหน้าที่บ้านสิบโมงก็เลยว่ามาเช้านิดนึงเพราะว่าเพราะว่ากลัวจะไม่ทันกลับไปแต่งหน้าที่บ้านก็เลยแบบรีบมามาถ่ายรูปก่อนแสดงความยินดีก่อนครับ
กระเป๋าใบนี้นี่เขาบอกว่าอยากได้อะไรยังไงคะแอบบอกเราหรือว่ายังไง
คือผมผมรู้ว่าเขาเป็นคนชอบกระเป๋าชอบกระเป๋าชอบแว่นก็เลยแบบเออคิดว่ากระเป๋าน่าจะเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยฮะก็เลยเลยลองไปเอ่อหาดูวันที่แบบว่างๆวันหนึ่งอะไรเงี้ยฮะ
อ่าเลือกเอง อืม
ได้พูดคุยอะไรกับฉันไหมคะวันนั้นแสดงความยินดี
ก็ยินดีครับผมไปแสดงความยินดีกับกับฉัตรด้วยแล้วก็บอกไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่าเออยินดีกับลูกสาวนะครับเก่งจังเลยดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเออมีลูกสาวทั้งเรียนเก่งด้วยแล้วก็แล้วก็เออแบบทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยฮะ
เห็นฉัตรเออ
พอน้องได้ของน้องพูดอะไรบ้าง
ไม่พูดนะครับเขาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ดีใจอะไรเงี้ยที่เราที่เราไปครับ
เห็นฉัตรเขาก็บอกว่าเอออยากให้เราเรียนจบตามกันมาเร็วๆอะไร
ครับผมก็จะพยายามรีบๆครับเพราะว่า ก็ถ้าเกิดว่าเราเราได้ทำทำหน้าที่การเรียนให้มันเสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็จะจะเป็นอะไรที่แบบโล่งไปอีกเปาะใหญ่ๆเลยเหมือนกันครับ
เจอกับคุณแม่ฉัตรนี่ครั้งแรกหรือเปล่าคะหรือ
หลายครั้งแล้วครับหลายครั้งแล้วครับ
ครั้งแล้ว
เป็นไงบ้างเอ่ยมา
อ่ะ
อะไรนะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ว่าไงบ้างเกี่ยว
ไม่ว่าอะไรครับก็เขาก็ยิ้มยิ้มก็คุยกับเราดีครับผม
อ่า
เห็นว่ามีละครเวทีแกงส้มไปเสียบแทนเราแล้วเรื่องขัตติยา
ไม่ได้เสียบแทนนะครับผมก็จริงแล้วเป็นไม่ไม่ไม่ได้มีการวางแผนของการอยู่แล้วในในละครเวทีในในช่วงปีนี้นะครับผมก็เอ่อตอนนี้เขาเขาบอกแล้วเหรอครับว่าเป็นว่าเป็นน้องแกงส้ม
อ่าใช่แกงส้ม
ชัวร์
แกงส้มอ่ามาแทน
นะครับก็ดีใจกับน้องชายครับเพราะว่าเอ่อเป็นโอกาสที่ที่จะได้เห็นฝีมือของของน้องชายของกันอีกคนหนึ่งก็คือเป็นเป็นน้องชายที่เติบโตมาจากบ้านเดอะสตาร์ด้วยกันก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผลงานว่าน้องแกงส้มจะจะมีโอกาสได้ได้เป็นพระเอกเต็มตัวในวันนี้มากน้อยแค่ไหน
แสดงว่าไม่ไม่ได้มีการวางตัวกันมาตั้งแต่แรกใช่ไหมเออไม่ได้เสียบ
ใช่ครับไม่มีการวางตัวกันตั้งแต่แรกใช่ครับ
แต่พอข่าวมันออกไปกลัวจะมีกระแสแบบไม่พอใจกันอะไรอย่างงี้
เออว่ามาแย่งบท
อ๋อไม่มีครับไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องของละครเวทีเนี่ยเราก็บอกชัดเจนตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าปีนี้กันยังไม่มีละครเวทีนะครับผมก็ไม่มีการเสียบหรือว่าไม่มีการแทนที่แน่นอน
อืม แสดงว่าเราก็ยังลุ้นๆอยู่เอ๊ะใครจะได้บทนี้ใช่ไหมคะ
เออจริงๆแล้วเราก็ได้คุยกับทางทางพี่ๆทีมงานแล้วเหมือนกันว่าเออแบบเรื่องเอ่อเรื่อง plan ของเราปีนี้เป็นยังไงนะครับผมก็ก็ของเราก็จะมีแบบ plan ที่ที่เกี่ยวกับเอ่อด้านเพลงอย่างเดียว แล้วก็เรื่องของละครก็ยังไม่มี plan ปีนี้ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นกระแสแย่งงานกัน
ไม่มีครับไม่มีครับ